รถปืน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 โอเคโอเคครับปืนรถปืน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กุญแจมือกุญแจมือ
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
เนี่ย
เคลียร์บ้านเลยเคลียร์บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้าไปอย่าเข้าอย่าพึ่งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใช่ไหม
ครับครับไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ถือให้
เว้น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 
ปืนอ่ะ
เว้น
ปืนอยู่เปล่าดูนี่เลิกดู
ยืนยันตัวก่อน
ครับ
ยศชื่อนาม
ถ่ายรูปถ่ายรูปโอเคครับ
พลทหาร
ได้แล้วเอาชุดเราถอยได้
พอโอเค ห้ามถ่ายห้ามถ่ายห้ามถ่าย
บอกไอ้ยงยุทธกับไอ้เค้กเลยนะมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมมาเป็นแบบนี้ มันทำร้ายผมครับ แล้วผมก็ต้องมาทำอย่างนี้ถ้าไม่มีมันก็ไม่มีผมวันนี้
รถไหน
ใครอ่ะเขาคือใครเขาเป็นรุ่นพี่ในค่าย แล้วทำไมคุณต้องไปทำร้ายผู้ป่วยอ่ะ มีความแค้นแล้วก็ผมก็เห็นว่าเป็นผู้ป่วยยาเสพติด
อยากขอโทษ คนเสียชีวิตนะครับ
ขอโทษทุกคนครับ
มี แรงจูงใจอยู่เดิมจากที่ไม่ชอบเกี่ยวกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดก็เข้าใจว่า โรงพยาบาลสนาม เป็นสถานที่บำบัดกลุ่มยาเสพติด ก็เลย จึงเข้าไปก่อเหตุ โดยไม่ได้มี สาเหตุโกรธเคืองอะไรกันมาก่อน
เขามีอาการหลอนจากเสพยาอะไร
ไม่มีครับไม่มีเขา ก็สภาพก็ปกติเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมี ความรู้สึก ที่ชั่ววูบหรืออาจจะแบบมีอารมณ์ รุนแรงอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เห็นว่าก็มีความคับแค้นใจด้วยใช่ไหมคะเหตุการณ์ที่มันทำให้เขาก่อเหตุ
ก็ มันก็ยังต้องหาเหตุผลให้ชัดเจนก่อนยังไม่ชัวร์
หลังจากนี้เราจะดำเนินการยังไงกับเขาต่อในพื้นที่จังหวัดระนอง
เดี๋ยวทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ให้ทาง อนุมานเนี่ยนำควบคุมตัวนะครับเนื่องจาก การควบคุมตัวจากส่วนจากที่ระนองไป ส่วนกลางเนี่ยมันมีต้องมีความละเอียดอ่อนนิดหน่อย คือตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปก่อเหตุยิง ในโรงพยาบาลสนามซึ่งเป็นเขต ที่มี การแพร่กระจายของเชื้อโควิด ซึ่งเราก็เพื่อป้องกัน การติดเชื้อหรือกระจายนะครับก็ การลำเลียงก็ต้องเป็นไปตาม หลักของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีการสวอปโดยเจ้าที่สาธารณสุขที่นี่ ท่านผู้การจัดมาแล้วก็สวอปแล้วก็ตรวจเชื้อเบื้องต้น นะครับ
จะนำตัวไปเมื่อไหร่ครับ
วันนี้ครับเดี๋ยวไม่เกินชั่วโมงไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ย
ตอนนี้ก็คือแจ้งไว้กี่ข้อหา
ข้อหามันก็ เบื้องต้นก็คือที่พหล ประตูน้ำจุฬาแล้วก็จะมีเหตุที่เขาไป ปล้นไปยิงปืนบ้างไปปล้นหรือไปชิงทรัพย์ ไอ้ที่ตามร้านสะดวกซื้อใช่ไหม ปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ย ก็ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวรอให้ทางตำรวจพื้นที่เนี่ยเขา สอบปากคำอะไรให้ชัดเจนก็ถ้าอันไหนที่มีความผิดเพิ่มเติมก็ออกหมายจับเพิ่มเติมหรือแจ้งข้อกล่าวหา อายัดตัว
ขณะที่อยู่ในห้องสอบอะค่ะทางผู้ต้องหามีอาการเครียดบ้างไหมคะ
ก็มีนิดหน่อย
แล้ววันนี้จะมีการนำผู้ต้องหาขึ้นรถหรือว่าขึ้นเครื่องไปคะ
เดี๋ยวดูตามสถานการณ์ ก็เดี๋ยวพอลงมาก็จะ ขอให้ พยายามถ่ายหาแต่ถ้านักข่าวใจถึงก็ถ่ายใกล้ๆได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ